ที่สุดของผลลัพธ์หลังการผ่าตัดบาดเจ็บน้อย ไร้ถุงระบายเลือด แถมยังมั่นใจปลอดภัยทุกขั้นตอนจริง ในทุกมาตรฐานของโรงพยาบาลปิยเวชและทีมแพทย์เฉพาะทาง ไร้ข้อจำกัด ไม่ว่าคุณจะมีน้ำหนักตัวเยอะ มีโรคประจำตัว หรือมีปัญหาสุขภาพใดๆ ทีมแพทย์เฉพาะทางของโรงพยาบาลปิยเวชสามารถรองรับได้ทุกปัญหา ตัดหน้าอกไร้ถุงระบายเลือดทุกเทคนิควิธี ไม่ต้องนอนพักฟื้น ไม่ต้องนอนติดเตียง ไม่ต้องลางาน ไม่ต้องทำแผลเอง แถมผ่าตัดเสร็จสามารถเดินกลับบ้านได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ ปรึกษาด่วนเลย กับศัลยแพทย์ตกแต่งประจำโรงพยาบาลปิยเวชคุณหมอตู่จักรินทร์สุชาคโร ที่สุดของเทคนิคการผ่าตัดเฉพาะตัว บาดเจ็บน้อย แผลสวยกล้าท้าซูม ออกแบบตามแนวทรงกล้าม ให้เหมาะสมกับสรีระของคนไข้แต่ละคน รีบด่วนปรึกษาเลย ขอชมผลงานก่อนและหลังผ่าตัดกับคุณหมอตู่จักรินทร์เพื่อประกอบการพิจารณาก่อนได้นะ หรือนัดปรึกษาพูดคุยกับคุณหมอได้เลยจ้า คุณหมอออกตรวจทุกวันนะจ๊ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เพื่อนๆ คนไหนสนใจสอบถามข้อมูลทีมงานด่วนจ้ะ